สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้มีชาวท้องถิ่นมาร่วมปฏิบัติธรรมจำนวน 18 ท่าน โดยได้รับความเมตตาจากพระนิโคลัส ฐานิสโร พระมหาทินพัฒน์ สารถชโย เปรียญธรรม 9 ประโยค และพระมหานภสินธ์ ณัฐชโย เป็นพระอาจารย์ประจำโครงการ โดยชาวท้องถิ่นผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านได้ใช้เวลาทั้งหมด 2 คืน 2 วัน ในการฝึกสมาธิ ทำใจให้ผ่องใส ด้วยกิจวัตรประจำวันโครงการ ทั้งการสวดมนต์ทำวัตรเช้า เย็น นั่งสมาธิ ออกกำลังกายแบบโยคะ ทำสมาธิด้วยการเดินจงกรม ทำความสะอาดเสนาสนะ และเรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธ โดยกิจกรรมที่ชาวท้องถิ่นชื่นชอบที่สุดนั่นก็คือ ตั้งกลุ่มสนทนาธรรม แลกเปลี่ยนประสบการณ์และการตอบคำถามจากพระอาจารย์ เพราะทำให้ได้รับความรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องของการฝึกสมาธิ นอกจากนี้หลายท่านยังได้เปิดใจถึงประโยชน์ของสมาธิที่ตนเองได้รับ และรับฟังประสบการณ์ของเพื่อนกัลยาณมิตร ทำให้มีความปลื้มปิติ และมีความตั้งใจที่จะฝึกสมาธิต่อไป และครั้งนี้ทางโครงการได้จัดให้ทุกท่านได้ร่วมถ่ายภาพท่า Peace Position ไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วยค่ะ